มาดูฟอร์มนักเตะประจำซีซั่นจาก เจ็ด ลีกใหญ่ทั่วยุโรป ยี่สิบสอง Team of the Season สนุกได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ รวมไปถึงช่องทางใหม่ล่าสุดกับ community สำหรับคนรักฟุตบอลและเกม Discord และ TikTok อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ เมื่อวานนี้ผมตื่นมาประมาณ สามสี่ โมงเย็นนะครับ มีพัสดุมาส่งที่บ้าน เป็นเสื้อนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผีเขียวอ่อน <laughs> สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ สิบห้า เดือนแปด ปี สองห้าหกห้า ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่ง และสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับว่าทุกท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ วันนี้ก็จะมีควันหลง หลังจากจบเกมที่แมนยูไนเต็ดนะฮะ บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะ เร็วๆหน่อย แฟนบอลนะครับต้องการนักเตะคนที่สี่หรือคนที่ห้าเข้ามาเสริมทัพ แล้วก็คอนเทนต์หลักในคลิปนี้นะ ต้นคลิปจะเป็นเรื่องราวนะครับ ดราม่าที่มันไม่ค่อยดีนัก ใต้เตียงปีศาจแดงเข้าคอนเซปต์รายการ เกี่ยวกับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ มากันที่ข่าวแรกนะครับ ช่องเราก็นำเสนอทุกสถิติ ไม่ว่าจะดีหรือว่าไม่ดี ถ้าผมเจอมานะ ผมจะนำมาฝากกัน จากตารางพรีเมียร์ลีกนะครับณตอนนี้แข่งไปแล้วสองนัด บางทีมก็ยังแข่งไม่ครบ บางทีมก็แข่งไปครบแล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรียลไทม์ยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจมบ๊วยของตาราง ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ที่แมนซิตี้อยู่อันดับที่หนึ่งแมนยูอยู่อันดับที่ยี่สิบ เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับเมื่อเกือบหนึ่งร้อยปีที่แล้ว วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าสองเก้า ช่วงนั้นก็แมนซิตี้รั้งนะครับอันดับที่หนึ่งแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับสุดท้าย ซีซั่นนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบอันดับที่สิบเจ็ด จบอันดับที่สิบเจ็ดยังไม่ตกชั้น แต่ซีซั่นถัดไปก็อยู่อันดับที่ยี่สิบสองนะฮะ ร่วงลงไปเล่นดิวิชั่นสองสถิติต่อมาที่น่าเป็นห่วงสำหรับฟอร์มการเล่นของเขาอดีตเดอะแบกนะตอนนี้นะครับก็มีกระแสเสียงที่โจมตีวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของนักเตะแมนยูไนเต็ดหลายคนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลิซานโดมาติเนส เดียโก้ดาลอต ลูกชอ คู่หูสี่แผ่นดินแม็กเฟส มาคัสแรดฟอร์ด เจดอนซานโช ส่วนอีกคนนึงนะครับ ที่โดนวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ โอ้โห ในช่วงหลังๆมาเนี่ย ฟอร์มการเล่นหลุดออกนอกทะเลไปเลย นั่นคือบรูโน่แฟร์นันด์ ตอกย้ำด้วยสถิตินี้นะครับบรูโน่แฟร์นันด์ไม่ได้ทำแอสซิสต์อ่ะให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ มาแล้ว สิบสี่ นัดติดต่อกัน คือไม่ได้จ่ายบอลทำแอสซิสต์ให้เพื่อนน่ะ ทำประตูนะครับติดต่อกันมาแล้ว สิบสี่ นัด ครั้งสุดท้ายที่บรูโน่สามารถจ่ายเพื่อนทำแอสซิสต์ได้ เกิดขึ้นในเกมที่พบกับยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นี่เดือนสิงหาคมแล้ว มึงไม่จ่ายบอลให้เพื่อนยิงประตูเลยเนี่ย สิบสี่ นัดติดต่อกันแล้ว ครั้งสุดท้ายต้องย้อนไปนู่นเลยกุมภาพันธ์วันเจอลีด โอ้โห อาการหนักมาก แล้วช่วง pre-season เนี่ย ไม่มีทั้งประตู แล้วก็ไม่มีทั้งแอสซิสต์ น่าเป็นห่วงมากนะครับบรูโน่นะ อีกคนที่น่าเป็นห่วงก็คือดาวิดเดเคีย เอาง่ายๆว่าตัวผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมากกว่าครึ่งทีม ฟอร์มการเล่นต่ำกว่ามาตรฐานมาก ข่าวต่อไปนะครับมากันที่ Sunday Times เล่นข่าวนะครับบอกว่าเอเย่นของเอริกเทนฮากรู้สึกโกรธนะ ใช้คำว่าโกรธเลยอะแล้วก็ไม่ค่อยพึงพอใจอย่างมาก ที่บอร์ดบริหารคนในผู้มีอำนาจของยูไนเต็ด เคยให้คำมั่นสัญญานะครับตอนที่เซ็นสัญญากับเอริกเทนฮากเคยให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าจะเสริมทัพด้วยการซื้อนักเตะให้ห้าคน ปัจจุบันนะครับเสริมทัพมาได้เพียงแค่สามคนเท่านั้น เป็นการซื้อสองแล้วก็เซ็นฟรีหนึ่งเป้าหมายเบอร์หนึ่งอย่างเฟรงกี้เดยอง นี่ก็ทำดีลมาเกินสามเดือนแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารออะไรกันแน่ ความเป็นไปได้ในการได้ตัวก็ลดน้อยลงไปทุกทีทุกที และจากฟอร์มการเล่นปัจจุบันน่ะผมถามหน่อยว่ามันดึงดูดให้เฟรงกี้เดยอง ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหม ยิ่งยากเข้าไปอีกถูกไหมครับ นอกจากนี้นะฮะ จะเป็นนะครับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อีกคนนึง คือนอกจากเดยองเนี่ยก็อยากได้กองกลางนะครับเข้ามาร่วมทีมอีกหนึ่งคน ตัวรุกแนวบนจะเป็นปีกตัวรุกริมเส้นหรือแม้กระทั่งกองหน้า ก็ยังไม่สามารถเสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ผมไปรวบรวมคอมเมนต์มาจากแฟนบอลต่างประเทศนักวิเคราะห์ต่างๆณตอนนี้นะครับเรื่องของใจทัศนคติ เรื่องแท็กติกในสนามเนี่ยก็ยังน่าเป็นห่วง หลายๆคนนะครับวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอริกเทนฮากประมาทพรีเมียร์ลีกเกินไปหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นด้วยนะ โดนรับน้อง คือใหม่มากๆกับพรีเมียร์ลีกอะ ซึ่งเรื่องตรงนี้ไอการโดนรับน้องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจเกนคอปหรือแม้กระทั่ง เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับในอดีตก็เคยโดนรับน้องมาแล้วผู้จัดการทีมบางคนย้ายมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกใหม่ๆ ไม่เคยโดนรับน้องปรับตัวได้เลยก็มีอยู่ที่ว่าแต่ละคนน่ะจะสามารถหาจุดเปลี่ยนของตัวเองได้ไหม ก็คาดหวังให้เทนฮากสามารถหาจุดเปลี่ยนได้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของแท็กติกในสนาม ประมาทพรีเมียร์ลีกเกินไปหรือเปล่า หลักการรูปแบบการเล่นบางอย่างที่คุณเคยใช้งานได้ที่ลีกเนเธอร์แลนด์เอเดวิซีลีก จะมาปรับใช้กับพรีเมียร์ลีกมันอาจจะทำไม่ได้ เพราะต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่เล่นกันหนักมาก เรื่องของ physical การปะทะ ร่างกายสรีระต่างๆนาพวกนี้ มันจำเป็นมากๆอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้าเกิดร่างกายคุณไม่พร้อมอ่ะ คุณเจอเกมเร็วเกมหนัก คุณอาจจะไม่รอดนอกจากนี้นะครับ จุดเด่นของเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่ เล่นลูก set piece ได้เก่งมาก ชอบ bomb นะฮะคือแบบว่าเหมือนบอลอังกฤษโบราณเลยคือแบบว่าบอล bomb อ่ะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคาดเดาได้เลยนะครับว่าลิซานโดโอเคมึงลงเป็นตัวจริงแน่ๆจับคู่กับแม็กควาย ถ้าคุณเป็นเบรนท์ฟอร์ดคุณจะเลือกจู่โจม ไปหาใครอ่ะคุณจะเลือก bomb ไปใส่ลิซานโดหรือว่าคุณจะเลือก bomb ไปใส่แฮร์รี่แม็กควาย ซึ่งตรงนี้นะครับโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมของเบรนท์ฟอร์ดนะให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ส่วนตัวเขาอ่ะ เขาก็ดูเกมของแมนยูไนเต็ดนะครับในวันที่เจอกับไบรตัน ผมดูเกมที่ไบรตันเจอกับแมนยูไนเต็ดและพวกเขาทำได้ดี ผมไปลองศึกษาดูแล้วก็พบว่าปกติไบรตันเนี่ยจะเป็นทีมที่ชอบต่อบอลสั้นๆจากกองหลังขึ้นมา แต่ในเกมกับแมนยูไนเต็ดพวกเขาเปลี่ยนแนวทาง พวกเขาไปใช้บอล direct โยน bomb ยาวทุกจังหวะที่มีโอกาส ดังนั้นเราอ่ะจึงลองเล่นแบบนั้นดูปรากฏว่าได้ผลนะครับ <laughs> ซึ่งเรื่องนี้นะเจมี่เรดแนป ก็คอมเมนต์เหมือนกันนะครับว่าถ้าคุณจะใช้งานเซนเตอร์ที่สูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยคุณไม่สามารถต่อสู้ในลีกนี้ได้หรอก เขาอาจจะโอเคกับเอเดวิซี่ลีกแต่ถ้าเกิดคุณต้องมาเล่นที่อังกฤษทุกสัปดาห์ทุกทีมอ่ะจะมองหาจุดอ่อนตรงนี้ทุกทีมจะพยายามเล่นงานใส่ลิซานโดมาร์ติเนสอย่างแน่นอนจริงๆแล้วในมุมมองผมเขาเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีนะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของสรีระ ถ้าเกิดคุณเป็นกองกลาง ก็นับว่าตัวเล็กแล้วนะยิ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นบทให้สัมภาษณ์ของโทมัสแฟรงค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ของเจมี่เรปแนปนะคิดเห็นประการใดนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้จริงๆก็มีความเห็นของแฟนบอลทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ ที่สนับสนุนนะครับให้เอริกเทนฮากลองไหมเอาลิซานโดมาร์ติเนสไปเป็นกลางรับในลักษณะตัวชนและคุณหาตัวขึ้นบอลมาคนหนึ่งจับคู่กันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คุณอยากได้เฟรงกี้เดยองนะครับในรูปแบบการเล่นที่ เขาเคยปั้นเดยองที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอ่ะ ให้เดยองเป็นตัวพลิกบอลแล้วก็พาบอลขึ้นไป แต่ในตอนนั้นน่ะต้องไม่ลืมนะครับว่าเฟรงกี้เดยองนะครับตอนเล่นให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเขามีตัวชนหนึ่งคนก็คือรู้สึกว่าจะชื่อ ลาเซ่โชนมั้งเป็นตัวปัดกวาดเป็นตัวคอยช่วย ดังนั้นนะครับต่อให้แมนยูไนเต็ดอ่ะสมมุตินะได้แฟรงกี้เดยองหรือว่าได้ราบิโอมาเล่นบทบาทตัวขึ้นบอลตัวพาบอล สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็ยังต้องการตัวปัดกวาดตัวมดงานที่เข้าบอลได้ไม่เสียเปรียบคู่แข่งแบบเฟสอยู่ดี แต่จริงๆแล้วอ่ะรูปร่างของเฟร็ดกับลิซานโดก็ไม่ค่อยต่างกันนะ <laughs> ก็ไม่ได้จัดเป็นนักเตะที่มีสรีระรูปร่างที่สูงใหญ่นะฮะ แต่ลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยเขาจะเข้าบอลดุดันกว่าเฟร็ดไงค่อนข้างเด็ดขาดมากกว่า อ่าลองดูไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตะกี้ก็ว่ากันมายาวเลยนะครับต่อมานะฮะเป็นข่าวดราม่าของพี่โดอีกแล้ว จุดเริ่มต้นนะครับมันเป็นควันหลงหลังจากที่มีคลิปที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับเดินออกจากสนามไปโดยความไม่ค่อยพึงพอใจ แล้วก็ไม่ได้ไปปรบมือขอบคุณแฟนๆที่ตามมาเชียร์ ก็จากสาเหตุดังกล่าวนะครับทำให้มีข่าวในแง่ลบตามมาหลังจากนั้นรายงานจากสกายสปอร์ต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจยกเลิกสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโด หลังจากตัวนะครับมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะ ไม่ค่อยแสดงความเคารพต่อเพื่อนร่วมทีมแล้วก็แฟนบอล เดินเข้าห้องแต่งตัวไปเลยนะครับหลังจบเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดและมีความต้องการอยากให้เจ้าตัวปรับปรุงเรื่องนี้เป็นการด่วน อย่างไรก็ตามนะครับข่าวจากซามูลลักเฮิร์ตนะฮะของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับ เขายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไอการพิจารณายกเลิกสัญญากับโรนัลโดนั้นไม่เป็นความจริง ไอการที่มีข่าวออกมาบอกว่า แมนยูไนเต็ด จะพิจารณายกเลิกสัญญากับโรนัลโดนั้นไม่ใช่ความจริงอันนี้เป็นข่าวจากซามูลลักเฮิร์ต แต่บางคนนะครับชาวเน็ตบางส่วนก็มองว่าเป็น พี อาร์ ของสโมสร ความเป็นส่วนตัวของอเล็กคุกนะครับผู้สื่อข่าวจากทอสปอร์ต tier สอง เกี่ยวกับเรื่องราวสถานการณ์ที่แมนยูไนเต็ด อาจจะยุติสัญญายกเลิกสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโด ส่วนตัวนักคุกนะครับมองว่า มันไม่น่าเป็นไปได้อย่างมาก ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น ข่าวดราม่าของพี่โดยังไม่จบนะครับรายงานจากพอลเฮิร์ตผู้สื่อข่าว tier หนึ่งครับสายตรงแมนยูไนเต็ด แรนข่าวบอกว่าบรรดานักเตะในทีมปีศาจแดงรวมทั้งสตาฟโค้ชต่างไม่พอใจกับสิ่งที่โรนัลโดนั้นปฏิบัติออกมามากขึ้น มีการมองกันว่าโรนัลโดเนี่ยพยายามหาทางย้ายทีมในช่วงเวลาที่ผ่านมา สุดท้ายแล้วเนี่ยควรให้โรนัลโดนั้นอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ แล้วก็มีรายงานอีกว่าโรนัลโดอารมณ์ไม่ค่อยดีนะอารมณ์ว่าจอย ในช่วงที่ฝึกซ้อมที่แคริงตันสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย คือหงุดหงิดง่ายอ่ะ ในส่วนของตระกูลเกลเซอร์ ไม่ค่อยอยากปล่อยโรนัลโดครับออกจากทีมไป เพราะยังมองว่าโรนัลโดนั้นเป็นนักเตะซุปตาประจำทีม ยังสามารถพึ่งพาเรื่องของการตลาด เรื่องของการขายทรงขายเสื้อได้อ่ะประมาณนี้นะ โอ้โหนี่เป็นรายงานจากพอลเฮิร์ตเลยนะผู้สื่อข่าว tier หนึ่ง ต่อให้มันจะเชื่อถือไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ามันก็มีน้ำหนัก มากกว่าการเขียนข่าวของนักข่าวคนอื่นนะถูกไหม มันจะมีการเมืองภายในอีกไหมเนี่ย เรื่องของโรนัลโดเนี่ยมันยังไม่ค่อยเคลียร์ แต่เรื่องที่ค่อนข้างเคลียร์คือเอริกเทนฮากไม่พอใจอย่างมาก ก็จะหนักจัดเต็มนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะมีข่าวว่า เอริกเทนฮากนะครับไม่พอใจลูกทีมอย่างมาก สั่งยกเลิก ยกเลิกวันหยุดเลยอะการซ้อมเมื่อวานนี้นะครับเอริกเทนฮากให้ลูกทีมซ้อมโหด ในขณะที่สภาพอากาศมีอุณหภูมิ สามสิบ องศา มีรายงานนะครับว่านักเตะทุกคนถูกสั่งให้เริ่มต้นอบอุ่นร่างกาย ด้วยการวิ่งเป็นระยะทาง สิบสามจุดแปด กิโล ซึ่งตัวเลขดังกล่าว สิบสามจุดแปด กิโลเนี่ยคือจำนวนระยะทางที่ผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดทั้งทีม วิ่งได้มากกว่านักเตะปีศาจแดงในเกมดังกล่าว นักเตะเบรนท์ฟอร์ดทั้งทีม วิ่งรวมกันไปนะครับหลังจบเกมระยะทางรวมกันนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ กิโล ในขณะที่นักเตะแมนยูไนเต็ดทั้งทีม วิ่งรวมกันไปเนี่ยแค่ เก้าสิบห้าจุดหก กิโล เอาไปหักลบกันก็ได้เท่ากับ สิบสามจุดแปด กิโล นี่ขนาดครึ่งหลังเนี่ยแมนยูนะครับเป็นฝ่าย control เกมนะ ครองบอลมากกว่า สุดท้ายเจ้าบ้านก็ยังวิ่งมากกว่าอยู่ดี เอื่อยเฉอยกันมานาน สบายจนเคยตัว พอลเฮิร์นนะครับเขียนข่าวทิ้งท้ายว่า หลังจากความพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ด เอริกเทนฮาก ได้พยายามนะครับร้องขอให้บอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดเซ็นสัญญาคว้าตัวผู้เล่นคนอื่นๆน่ะ เข้ามาร่วมทีมก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง ฟังข่าวปวดตับกันมามากกว่าครึ่งคลิปนะครับ ข่าวต่อไปมากันที่ตลาดซื้อขายนักเตะดิวขาเข้า นี่เริ่มมีข่าวกับตัวละครลับอีกแล้ว ในดิวกองหน้านะครับ คนนี้ชื่อว่าราอูเดโตมัช นี่เด็กปั้นเก่าเรอัลมาดริดนะ รายงานจากสื่อทางฝั่งสเปนนะครับระดับสูงยกตัวอย่างเช่นโกเป้ก็เล่นข่าวเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจนักเตะคนนี้ ถ้าเกิดดีลนี้เกิดขึ้นนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโร สำหรับราอูเดโตมัช โอ้โห ผมไปเช็คมานะครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่ยิงประตูอ่ะ ในลาลิก้าสเปนได้เยอะเหมือนกันนะ ชั่วโมงเนี่ยผมเอาหมด ราคาแค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรเนี่ย จะจบลงแค่นี้จริงไหมเนี่ย <laughs> ผมกลัวว่าราคาแม่งจะอัพไปมากกว่านี้ถ้าเกิดมีข่าวกับแมนยูต่อจากเนี้ย แต่เอาตรงๆนะ เอามาก่อนเถอะ เอามาเลย ใครมาก็ได้เนี่ย เสริมทัพเข้ามาหน่อย กองกลางก็ต้องซื้อด้วยนะ ข่าวต่อไปนะครับ ในดีลของราบิโอ รายงานจากน้ำมันล็อกนะครับ คนนี้เป็นแนว gossip เขาบอกว่าการเจรจากับทางฝั่งของยูเว่ไม่ใช่ปัญหา น่าจะตกลงค่าตัวกันได้นะครับ ที่ประมาณนะฮะ ตัวเลข สิบเจ็ด ล้านยูโร บวกกับ add-on นะครับ ต่อให้ได้ราบิโอเนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนจุดยืนก็จะไม่เปลี่ยนความตั้งใจความมุ่งมั่น ในการเซ็นสัญญากับเฟรงกี้เดยอง นะตอนนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าการเจรจากับยูเว่ไม่ใช่ปัญหาแต่การเจรจากับคุณแม่เนี่ยที่เป็นแม่แล้วก็เอเย่นของราบิโอ ก็คือตัวทำให้ ดีลนี้มันชะงักนะ เนื่องจากคุณแม่ของราบิโอนะครับต้องการค่าเหนื่อย หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่แมนยูไนเต็ดนะครับมองว่ามันเยอะมากเกินไปหน่อยอ่ะ ก็จะมีการเจรจาต่อรองเพื่อหาทางออกนะครับภายในสัปดาห์นี้ ลำดับความสำคัญของแมนยูไนเต็ดนะครับรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน คือการปิดดีลราบิโอนะครับให้จงได้ จะมีการติดต่อใหม่ในอีก ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าต่อจากนี้กับเวโรนิกคุณแม่ของราบิโอเพื่อปิดดีลนี้ให้ลุล่วงมาแล้ว ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ชั่วโมงในตำนาน โรมาโน่นะครับรายงานข่าวผ่านทางช่องทาง YouTube ของตัวเอง เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเสริมทัพด้วยการคว้าตัวผู้เล่นอย่างน้อยๆนะ สองถึงสาม คน สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับมันจะเป็นสัปดาห์ที่ ยุ่งเหยิงมากๆเลย สำหรับเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดนะครับหลายๆเป้าหมายนะ ไม่ใช่เพียงแค่ราบิโอ แต่มันจะเป็นสัปดาห์ที่วุ่นวายมากๆทุกดีลเลยก็ว่าได้อ่าประมาณนี้นะผมก็พยายามตีความนะครับจากสิ่งที่โรมาโน่นะครับรายงานข่าวมา ต้องการเสริมทัพคว้าตัวผู้เล่น สองถึงสาม คนอย่างไรก็ตามนะครับข่าวจากเจสันเบิร์ดผู้สื่อข่าว tier สองของเทเลกราฟ เอริกเทนฮากนะครับต้องการให้แมนยูไนเต็ด เซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะมาให้เขาตำแหน่งกองกลางเนี่ยสองคน ก่อนสิ้นสุดเดือนสิงหาคม แล้วก็คาดหวังว่าราบิโอนะ จะเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดนะครับ ก่อนเกมที่พบกับลิเวอร์พูลอ่ะ คาดหวังให้มันทันเวลา แต่ผมดูทรงนะผมวิเคราะห์จากประสบการณ์แล้วก็ทิศทางข่าวนะครับเป็นไปได้ยากมาก ลำดับความสำคัญนะครับนอกจากราบิโอนะฮะเฟรงกี้เดยอง นั่นคือผู้เล่นตำแหน่งปีกครับ อยากได้ปีกนะฮะตัวรุกริมเส้นเข้ามาร่วมทีมถ้าเกิดสามารถเก็บโรนัลโดนะครับไว้กับทีมได้ตามจุดยืนของสโมสรโรนัลโด not for sale เท่ากับว่าแมนยูไนเต็ดนะครับจะมีกองหน้าสองคนก็คือมาซิยาแล้วก็โรนัลโด ดังนั้นนะครับลำดับความสำคัญในตำแหน่งตัวรุกแนวบนจะเป็นปีกแทนนั่นก็คือแอนโทนี แต่ว่าค่าตัวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าอาแจกอัมสเตอร์ดัม เรียกค่าตัวที่แพงมากๆก่อนจากลากันไปนะครับนี่เป็นบทให้สัมภาษณ์หลังจบเกม ที่อาแจกบุกไปยิงคู่แข่งหกลูก และแอนโทนีนะครับก็สามารถทำประตูได้ ผมไปดูไฮไลท์มานะยิงอย่างสวยเลยอ่ะตัดเข้าในมาแล้วก็ปั่น นักข่าวนะครับถามว่า แอนโทนี เรากลัวว่าเอริกเทนฮากจะโทรหาคุณ แอนโทนีก็ตอบว่าไม่รู้สิ คือเขาอะ ต้องไปปรึกษาเรื่องนี้กับเอเย่นของผม ผมกำลังจดจ่ออยู่กับสโมสรปัจจุบันก็คืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แต่ถ้าว่าอย่างไรก็ตาม มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ เราค่อยมาดูกัน แต่ณตอนนี้ผมรู้สึกดี กับที่นี่ แทงกักแบบนี้ เฮ้ยแอบมีใจนี่หว่า แต่ค่าตัวแพงเหลือเกิน ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายต่อจากนี้ ในสัปดาห์นี้ แมนยูไนเต็ดจะสามารถคว้าตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมได้หรือไม่นะครับสำหรับสัปดาห์ก่อนแดงเดือด สามารถคอมเมนต์พูดคุย ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ